โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Maple Story นะครับ คือผมก็ไม่คิดว่าคนจะมาดูคลิปหรอก คือแบบ กะแบบทำแบบขำๆนะครับ แต่ มันก็ยังมีคนดูนะ ผมก็ขอบคุณมากนะครับผมแถมยังมีคนมาถามอีกว่า EP 2 จะมาเมื่อไหร่นะ ผมก็เลย <laughs> โอเคมานั่งอัด ซึ่งแบบก่อนหน้านี้ผมก็ดันดาวไปเรียบร้อยแล้ว ผมไม่ได้อัดไง เพราะว่าผมก็ไม่คิดว่าคนจะมาดูอ่ะ ผมก็ดัน 144 เรียบร้อยแล้วนะ ผมใช้งบไปไม่เท่าไหร่เองนะ แบบส่วนมากผมจะใช้เงินแดงอ่ะ แล้วคือดูดิอาวุธก็ยังแบบยังไม่ตันเลยนะ พวกชุดพวกอะไรอ่ะ เนี่ยอาวุธก็ยังไม่เขียวยังไม่แดงเลย ผมก็ไปยืน 144 แบบ อาศัยเกาะปาร์ตี้เอานะ แบบถ้าปล่อยไว้แบบ ข้ามวันข้ามคืนมันน่าจะไม่รอดนะ ผมลองละ ปล่อยได้แป๊บเดียวก็ตายนะ ผมต้องเข้ามาเช็คทีละ 2-3 ชั่วโมงเข้ามาเช็คนะ ผมต้องแบบอัพชุดให้เต็มนะ แล้วก็อาวุธก็ต้องเป็นสักเขียว หรือถ้าจะให้ดีก็แดงนะผมสำหรับยืน 144 แล้วก็พวกเซตบอสนะ เดี๋ยวผมเพิ่งลงเพิ่งได้แหวนนะ เดี๋ยวผมจะลงบอสนะวันนี้ สายฟรีคือแบบผมแนะนำให้มาลงนะเนี่ย ช่วงเวลาเนี่ย มันจะมีช่วง 11 โมง แล้วก็ 1 ทุ่ม แล้วก็ 5 ทุ่มนะครับผม เวลาไทยนะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะมีรอบเพิ่มมาก็คือบ่าย 3นะ ณ เวลาที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นะ คือผมลงแบบ ลงแทบทุกรอบนะ ผมแนะนำให้ลงนะครับผม สำหรับคนที่จะทำแบบ ตัวฟาร์มเป็น 144 อย่างเงี้ย มันต้องมีของบอสนะ มันถึงแบบจะยืนสบายนะครับผม
너의 반짝임을 따라갈게.
เนี่ยช่วงเวลาแบบประมาณนี้ก็ยังมีคนแบกบอสนะ เวล200นะครับผม ไม่ได้ ชื่อ ผมชอบชื่อว่ะ ไอ้เหี้ยแฟนกระท่อมใช่ป่ะ อ่านเป็นแบบ อ่านเป็นภาษาไทยอะ แฟนกระท่อมป่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยชื่อแม่ง บอสอย่างนี้ห้ามพลาดนะครับผม พวกเนี่ย Expedition เนี่ย มันอ่านว่า Expedition ป่าวะ EP นี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่า คือก่อนหน้านี้ผมดันดาวไว้แล้วผมไม่ได้อัดคลิปอะ ผมก็ไม่คิดว่าจะรันโปรเจกต์นี้ต่อนะ เพราะไม่คิดว่าคนจะดูกันนะครับ ส่วนคนที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากนะครับผม โปรเจกต์ต่อไปก็จะเป็นนั่นแหละ ดันไป 168 นะครับผม แต่ก่อนหน้านี้ผมต้อง เอา 144 ให้มันรอดก่อน ส่วน Chaos นี่ผมว่าสักช่วงดึกๆ น่าจะกำลังดีนะ สักรอบ5 ทุ่มอะรอบนี้มันคนแบกมันยังไม่ค่อยมีนะ แต่ถ้าไม่ว่างจริงๆก็ 11 โมงกับ 11 โมงนี่แหละวันปกตินะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็เป็น 11 โมงกับบ่าย 3มันจะมีดันพวกนี้แหละนะครับผมแก๊งพวกนี้แหละซิกนัทนะต้องลง ซิกนัทซากุมพิงบีน เฮ้ยหมวก เอาไม่ใช่หมวกเขียวเฮ้ยอันนี้ได้อยู่ โอเคเซตบอสมาแล้วอีกหนึ่ง แจ่มเลย มี2ชิ้นแล้ว เนี่ยฮะค่อยๆเก็บไปนะ มาลงทุกวันนะครับผม ลงเรื่อยๆนะผมว่ายังไงก็น่าจะครบแหละถ้าเรามาลงทุกวันนะไอ้ที่ลงแบบ 11 โมงกับทุ่มหนึ่งมันได้แค่ไอ้อันนี้นะ ไอ้ Expedition เนี่ยแต่ Chaos นี่ลงได้แค่รอบเดียวนะนี่นะอันนี้ได้ลงได้วันละรอบนะครับผม ส่วนอันนี้ก็ เป็นเวลานะที่มันบอกนะ 11 โมงบ่าย 3 1 ทุ่มนะครับผมสำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันปกติก็ 11 โมง 1 ทุ่มนะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผม แต่ส่วนมากก็น่าจะรู้กันแล้วแหละ อันนี้ผมก็ใกล้ครบ 45,000 แล้วผมจะอัพอาวุธเขียวนะผมจะซื้ออันนี้มาอัพอาวุธเขียว เนี่ยขาดอีก 3,000 น่ะ 9 เมตรจะอีกวัน2วันนะผมน่าจะได้ ครบ 45,000 ลงบอสอีกสักวัน2วันน่าจะได้ สวยๆมีคนแบก พี่จีนแบกนะครับ พี่จีนดีๆก็มีนะเซิร์ฟดูน่า แต่ส่วนมากจะ ไม่ไหวนะเข้ามายืนนิ่งอะ ทั้งๆที่ของมันแบกไหวนะ พี่จีนอะเข้ามายืนนิ่งนะ ถ้าไม่ขี้เกียจเอาตัวพวกตัวไก่มาลงด้วยก็ได้นะครับผมเผื่อวันหนึ่งเราจะดันไป144ดาวนะ เราจะได้ฟาร์มได้สบายๆนะมีของบอสมาช่วยนะครับผม โอเคก็เรียบร้อยละสำหรับ แก๊งนี้นะแก๊ง4ตัวนี้ ส่วนดันที่เหลือก็น่าจะเป็น หอคอยนะที่ผมแนะนำให้ลงนะมันต้องลงอยู่แล้วแหละ ว่าดูนี่มันแลกใบบอร์ดได้นะผมเอามาแลกใบบอร์ดได้15ชิ้นเลย หรือจะแลกอย่างอื่นก็ได้นะเนี่ยแลกพวกหินน่ะใบสกอร์ตีบวกก็ได้นะ รีเจนก็ลงก็ได้นะ รีเจน เนี่ยแลกอันเนี้ย regen ก็ต้องลงนะ Lord Pirate นี่ ไม่แนะนำนะเพราะว่า <laughs> เสียเวลา นะผมอย่าลงนะ เอาง่ายๆพวกเนี้ยไล่ลงเลยไล่ลงไม่ให้หมดเลย EVO นี่ พอเวลสูงๆผมว่าไม่ต้องลงนะไม่แนะนำให้ลงนะเพราะว่า แม่งเสียเวลานะ EXP ก็ได้น้อย EVO กับ Lord Pirate อะ ไม่ต้องลงนะ สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เพราะว่า <laughs> เอาจริงๆมันควรจะเป็นคลิปที่แบบดันดาวมา144นะแต่ว่าผมไม่ได้อัดเลยแหละผมแบบไม่ได้คิดที่จะอัดอะเพราะว่าแบบทำไปแบบแบบคิดว่าคนไม่ดูไง ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมไว้เจอกัน EP หน้านะครับผม สำหรับการไป168ดาวนะ รับรองน่าจะตึงแน่นอนแหละอีกกี่ดาวอีกเท่าไหร่วะเนี่ยอีก24เลยอ่ะโห หนักนะหนักเอาเรื่องอีก24ดาวอ่ะต้องดันไปให้ได้ ผมว่าน่าจะ เรื่อยๆแหละผมนะสำหรับซีรีส์นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม บ๊ายบาย